มาอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นกบกระจัง สี่จุดห้า ตัวสีเหลือง เอามาลองครับ ไล่อีกแล้วไม้แรกไล่อีกแล้ว เอาอีกติดติดติด ติดที่ไม้ กัดอีกแล้วโดนอีกแล้ว ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อีกตัวแล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ละ กัดกบกระจังตัวสีเหลือง สี่จุดห้า ครับเอามาเทส ตรงนี้ไม่ใช่บ่อนะครับ เป็นคลองข้างถนนเนี่ยนะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยตีกันต่อ